สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราชวนช
ชวนช
ม
มก็
วันนี้มาทำอะไรกัน
วันนี้ก็คือหลายๆ EP ถัดมาคือการถ่ายดาราอย่างเงี้ยกระแสดีมาก
เออ มัน
วงการบันเทิงคือของหวาน ก็เลยจะมาเล่นไทยหน้าดาราอีก
ดาราอีก
หน้าดาราแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะส
แล้ว ยังไงแม
อ่ะยังิไงแม่
เอาก็ต้องถามพี่ไอดีสิ
เขาแอบกระซิบมาว่าครั้งเนี้ยมันจะยากกว่าเดิม
คิ้วไปวางตรงคางตาวางบนหัว
อ๋อเหรอ
หรือง่ายๆคือเอาเข้า Face App
อ่า
แต่ว่าการตอบคำถามก็เหมือนเดิม define ให้มันเป็นเขาให้ได
อ่าก็ครั้งนี้ฉันคิดว่าก็น่าจะเป็นทางของฉันอีกฉันก็ค่อนข้างที่จะโลดแล่นอยู่ในวงการมานานพอสมควรก็จับมือหน่อย
้
อันนี้ฉันไม่ค่อยมั่นใจเพราะมันผ่านการปรุงแต่งนะแต่ฉันก็จะทำให้เต็มที่ไม่ให้คุณดูผิดหวัง
เออแม่ก็ถ่อมตนทุกรอบเนาะ
เออ
แม่
ฉันก็ไม่ค่อยมั่นใจไม่มีคอนเทนต์ไหนมั่นใจเลย
อ่า
แต่แม่ก็จับมือหลายรอบนะ
แต่ปรากฏว่า นี่แหละถ่อมตัว
ส่วนแม่ไม่ถามละกัน
เออมันไม่แต่เราก็ ให้พูดนิดนึงให้พูดนิดนึง
ก็เก่ง
โอเค
พอแล้วไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้มีรูปดารานักแสดงและอินฟลูเอนเซอร์และนัก
อินฟลูเอนเซอร์ด้วยเหรอ
จะเอามาให้ทายกันว่าคนนี้คือใครแต่ว่าจะปรับเปลี่ยนเพศของคนคนนั้น
ค่ะ ก็คือรูปถูกเอาไปแต่งจากหญิงเป็นชายชายเป็น
โอ้
ใช่
หญิง
คนแรกนะคะ3 4
ใครอะ
billkin
อุ้ย
billkin
โอ้
ขอพูดก่อนคือแบบแรกอะชีเหมือนดาราเกาหล
เหมือนญี่ปุ่นเกาหลีสัก
ี
ฉันจะตอบนุ้ยสุจิราเมื่อกี้
อย่าง
เฉลยค่ะ คนต่อไปนะคะ
มิลลิพักก่อนมิลลิค่ะมิลลิ เนี่ย
ใครอ่ะ
อุ้ย
อันนี้
เคนธีรเดช
เป็นผู้ชาย
เฉลย
อ๋อ
สังเกตจากอะไรอ่ะ
โอ้แบบรีวิวอะไรเลยอ่ะ
ฉันจำโครงหน้าเขาเล่นละครตอนนี้อยู่แล้วเนี่ยจันทรา
อ๋อเมื่อคืนฉันก็ดูอยู่
โอ๊
โอ้ยลิซ่าเหรอ
ย
ลิซ่า
น่าจะพูดทำไมล่ะ
หล่อนนะ แล้วหล่อนเนอะ
ชีก็รู้อยู่แล้วไง
เออไง
มือไวมากอีเนี่ย
ลลิสามันเดวบาน
แล้วคือเหมือนก็เหมือนพระเอกเกาหลีอีก้
โอ
หนึ่งสองสาม
มันไม่ทันอ่ะ
อุ้ยใครนะ
นนกุล
นนกุล
แบวมากเลยอ่ะ
นนกุลนนกุล
โอ้
น่ารักเนาะ
ตอนนี้ประมวลหญิงไม่ได้ใจเป็นหญิงไม่ทัน
เออ
คนต่อไปนะคะ
ทำไมเราเล่นกันรุนแรงขนาด
เรื่องมันดังอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ว่าน้องทังไปแล้ว
ไม่เมื่อกี้มันไม่ได้ยินติ้งๆอ่ะมันเป็นตับตับอย่างเงี้ยแล้ว
หนึ่งสองมา
ลองก่อน ใครนะ
ผู้หญิง
ต้องเป็นผู้
ผู้หญิง
เหรอ
หญิง
ฉันเดา
เดี๋ยวว่า
ตาเหนิง
ผิดค่ะ
อุ้ยไม่ใช่หรอ
คิดว่าไม่ใช่
ค่ายไหน
ย้ายไปช่องสาม
ออมสุชาเหรอ
ไม่ใช่ต้องยายช่องนั้นช่องเจ็ดปะ
ไอซ์อภิสดา
ผิด
ไม่ใช่จากช่องเจ็ดใช่ไหม
โบเมลดา
ถูก
เออ
อ๋อ
ใช่
หล่อมาก
โอ้ย
ซึ่งเป็นผู้ชายหล่อมาก
โอ้แต่แล้วดู
จริง
เออ
ไม่ออกไม่มีเขาเลย
ตัวคือเหมือนในเจพุทธมาก
โอ
โอ้
้
มึงลองคุยผู้ชายสิมันจะหล่อไหม
เออที่ แม่เธอเป็นผู้ชายอยู่แล้ว
อ๋อหล่อ
คนต่อไปนะคะ
กราฟ
อ๋อ
คณาวุฒิ
อย่างนี้ซีมือไว
กราฟคณาวุฒิ
กราฟกราฟเออ
เนาะ
เพราะว่าฉันเคยเห็นรูปที่เป็นผู้หญิงแบบนี้
กราฟ
เออ
แล้ว
คนนี้
หนึ่งสอง
แทนเอามือออกไปสิ
ให้ตอบข้อหนึ่งอ่ะ
โอ๊ตปราโมทย์
เออ
โอ้
แต่ชีน่ารัก
พ่อหมีพ่อหมี
ชีน่ารักนะชีน่ารักนะ
เหมือนสุวิวิภา
โอ้
เออ
ยเหมือนพี่แมม
เหมือนพี่แมม
คนนี้สวยมาก
ฮะ
ใคร เป็นผู้ชายเหรอ อ๋อเก้าเหรอ
เก้าหนูขอเก้าไหม
เออปาก
เฉลย
เออ
อะเอ้ย
โอ้
ก็แม่เอาซีรีส์วายมาเยอะซีดู
เออ
คือเมื่อกี้พยายามมองปากอยู่ปากใครมันกระเจ๋าติ่งติ่งวะโอ
เมื่อกี้หน้าแต่เมื่อกี้หน้าสวยมากสวยสวย้เลย
โอ้ยฉันรู้
ฮะ
กิตทีแมนดาว
เอ
เออเออ
อ
อ่า
จริงด้วย
จริง
ดูเมียดาวเออจริงด้วย
เออ
โอ้จริงด้วย
หนึ่งสองสาม
ฟ้าใสววิสุดาดูวิน
อ่า
หล่อมาก
หล่อมาฮอลลีวูดมาก
หล่อ
เออ
จะตอบว่าพี่ยูทูบ
พี่มีทูเหรอ
บุญรอดมาก
นี่แฟนดิฉันเอง
ฮะ
โอ้ยฉันรู้
ลีธานัท
เออ
กับแฟนแม่ด้วย
เออจริงด้วย
คนต่อไป
เจ็บมากเจ็บมากกดจี เจ็บมากเจ็บมาก กดจีทัชก
แม่กัน
แม่กันสิ
รมือเป็นรูแบบนี้คือปุ๊บ เจ็บมาก เจ็บมาก
หนึ่งสองสาม
นนทนนท์
นนทนนทนนนท้นน
โอ ความไวของชีจริงนะ
เห็นไหม อีนี่บอก
ไม่ได้บอกด้วยชีเห็นไหมกับฉันเห็นไหม
อ่า
แล้วฉันไม่เล่น
แล้วชีอ่ะก็มองหน้าฉัน ชีก็ทำเองเลย
รักแม่
เออความร้ายเนาะ
ต่อไป
เอาฉันไม่รอเลยนะ
เออ
ไม่อยากรอ
หนึ่งสองสาม
แม่แรงมากแม่ปัดมือแม่กดแม่มือแม่แรง
ชื่ออะไรนะ
หนึ่ง เขื่อนอะไรพูดไปเขื่อน
เดี๋ยวเออคืออะไร
อ่า
ฉันรักไปฉันรักเธอไหมเพราะนั้นเธอห้ามปัดมือฉันแล้ว
เออลา
หนึ่งสองสาม
โอ๊ยฉันรู้
นายณภัทร
อ่า
พี่นาย
วันนี้ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
อ่ะให้ทำให้
เฮ้ยเอาเป็นผู้ชายเอ้ยเป็นผู้หญิงนี่หว่าฉันก็เป็นผู้ชาย
เป็นผู้หญิงก็นั่นแหละ
พูดยากอ่ะ
ออมสุชา
ต้าเหนิง
แนนโนะ
เอ้ย
เออฉันรู้แล้ว
แต่ว่าไม่รู้ชื่อจริงๆเชีย
ฉันตอบต่อคิตตี้
เออ
คิตตี้
ใช
เออ
่
ต้องค่ะ
ว้าย
แม่หญิงลี
ไม่ทำไม
เออ
จริงๆอ่ะยังไม่เห็นรูปหรอกยังไม่ได้วิเคราะห์ด้วยซ้ำแต่ว่ามือไปแล้ว
อ๋อเหรอ
คนนี้
ใครอ่ะ
หนุ่มอ๋อพี่หนุ่ม
อุ้ย
หนุ่มกรรชัยกำเนิด
กรรชัย
โอ้ยเหมือนพี่นุ่นวรนุชมาก
พลอย
โอ
สวย้มาก
เหมือนพี่นุ่นโมมากเลยอ่ะ
เลิศแม่ก็เหมือน
เอ
เออ
เลย้
ย
เขาเหมือนกัน
จริง
หนึ่งสองสาม
แบมแบม
ถูก
เออ
แล้วข้อหนึ่งของฉันคือ
นะคะ
ชยานิตตอเจริญที่เป็น รองนางสาวเชียงใหม่อ่ะ
ไม่ทราบ
เออผู้คนไม่รู้จักอ่ะ
คนสุดท้าย
อุ้ย
หนึ่งสองสาม
แม่อันนี้มันเปลี่ยนเหรอ อันนี้มันเปลี่ยนเหรอ
คุณ มันคือรูป original นะคะคนนี้คือคุณแผ่นดินไหวนะคะนัทนพกร
แม่ปั่นมันจะพูดไหมอ่ะ
คนพูดไม่ออก
อุ้ยแต่สวยนะ
คนก็จะชมว่าเออแม่มันก็สวยเนาะแต่อันนี้รูปตัวเองเออแต่สวยนะ
อ่า
เป็นยังไงคอนเทนต์นี
ยังไงล่ะ
ส้นุกนะ
เออ
จริงๆนี่ชอบพอรู้สึกว่ามัน
อันนี้ก็ชอบ
ชอบมันตอบได้ทุกคน
ไม่คือมันแบบว่าเราประสาทสัมผัสนะว่าแยกหญิงเป็นชายชายเป็นหญิงก่อนหนึ่งรอบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แรกๆเราต้องแยกก่อนมองปุ๊บเราต้องแยกก่อน
เออ แต่นี่จะว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนคลับพวกเขาเหล่านี้จะตอบได้เลยเพราะมันจะมีห่นึ่งจุดอย่างเช่นแบบบางคนก็ปากบางคนก็จมูกอะไรเงี้ยจะแบบเห็นปุ๊บคือรู้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช มาคนตา อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออแต่อย่างเทคนิคชนะได้ด้วยความจำด้วย
อ่ะ
เชื่อว่าจำได้เพราะว่าคนที่ชนะก็คือคุณแผ่นดินไหว
สักทีเนาะเพราะว่าถ่ายมา
เออ
หลายเทป
หลาย EP ก็แบบมาได้เลย
หรอ
บ้านฉันก็ได้ของฉันอยู่
ชี่เคยชนะเหรอ
ใคร
เคย
ที่ตามดูทุก EP อ่ะฝากคอมเมนต์หน่อยนะว่าฉันชนะอะไรบ้าง
เออ
เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเทปไหนจะออกก่อนหลัง
เออ
เออ
แล้วก็ไม่รู้ว่าใครชนะเท่าไหร่บ้างไง
แล้วถ้าเกิดว่าใครที่แบบชอบด้วยก็คือแฮชแท็กทีมคุณแผ่น
อ่าอ่า
คุณแผ่นนะคะไม่ใช่คุณแผนนะคะ
ก็อย่าลืมนะคะถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะอย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์
subscribe
แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
และสำคัญอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้
เออ
ใครชอบก็ฝากแบบบอกไปให้พ่อแม่พี่น้องกันมาดูกันเยอะๆเออ
เออ จริง
หรืออยากให้เราทำอะไรสนุกสนุกคอนเทนต์แบบไหนก็แบบแนะนำเข้ามาได้หรือว่าอยากให้เราเล่าเรื่องหรืออะไรก็พูดได้เนาะ
ใช่ ใช่
อ่า
มาเมนต์กันได้
และที่สำคัญคือเราไม่ได้มีแค่ Facebook หรือ YouTube
ค่ะแล้วก็มี TikTok ด้วย
อ่า
ปล่อยไปสั้นๆ
โอเควันนี้คิดว่าพี่ไหวคงอิ่มหนำกับรางวัลแล้วแหละถึงจะไปต่อไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ
เออ
อ่ะ
พวกดีพวกเราชวนช
ชวนชม
มก็ลาไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>